สวัสดีค่ะ เราจะมาดูเรื่องอสมการตัวแปรเดียวเศษส่วนพหุนามนะคะ อันนี้ก็คือเราจะมาแก้อสมการที่อยู่ในรูปของเศษส่วนกัน การทำก็จะเหมือนการแก้อสมการที่เป็นพหุนามดีกรีสองแล้วก็ดีกรีสูงกว่าสองก็คือย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์แล้วก็ใช้สมบัติการไม่เท่ากันนะคะ แยกตัวประกอบทั้งเศษและส่วน เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ให้หาเซตคำตอบของสองส่วน x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วนหก อันนี้ถ้าเป็นสมการถ้ามันอยู่ในรูปเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะคูณไขว้ขึ้นมาได้เลย ก็คือ x คูณหนึ่งได้ x x เท่ากับสิบสอง แต่มันเป็นอสมการในรูปของเศษส่วนตัวนี้เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะ เนื่องจากว่าการคูณ x เข้าไปอีกฝั่งนึงเนี่ยมันไม่รู้ว่า x ของเราค่าเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ ถ้าค่าเป็นบวกเครื่องหมายอสมการของเราก็ยังเหมือนเดิม แต่ถ้าค่ามันเป็นลบเครื่องหมายอสมการของเราคูณไปฝั่งหนึ่งแล้วมันจะต้องกลับข้าง ทีนี้เราไม่รู้ว่า x เป็นบวกหรือลบ เขาก็เลยไม่มีการคูณข้ามเครื่องหมายอสมการลักษณะแบบนี้กรณีที่เป็นตัวแปรนะคะ วิธีการทำก็คือเราก็จะทำโดยการย้ายมารวมกันให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือสองส่วน x มากกว่าเท่ากับหนึ่งส่วนหก จะได้เป็นสองส่วน x ลบหนึ่งส่วนหก มากกว่าเท่ากับศูนย์ พอมาเป็นรูปนี้แล้วเราถึงจะทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนตัวเดียวกัน มันก็จะกลายเป็นหกคูณสอง ขึ้นไขว้ได้และไขว้กับเครื่องหมายบวกลบคูณหารอันนี้ได้หกคูณสองได้สิบสอง ลบ x ส่วนด้วยข้างล่างของเราก็จะเป็น หก x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ได้รูปนี้ออกมาแล้วเราก็สามารถทำต่อได้เลย ทำต่อในที่นี้คือทำให้สัมประสิทธิ์หน้าของตัวนี้เป็นบวกซะ เพื่อที่จะไม่มีปัญหาในการลงเครื่องหมายบนเส้นจำนวนนะคะ เราก็จะกลายเป็นดึงลบหนึ่งออก เหลือ x ลบสิบสอง ส่วนตัวล่างของเราก็จะเป็น หก x เหมือนเดิม มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ เสร็จเรียบร้อยย้ายข้างลบหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งซะ มันก็จะเหลือแค่ x ลบสิบสอง ส่วนด้วย หก x กับเครื่องหมายย้ายลบไปหารนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง เพราะว่าศูนย์หารด้วยลบหนึ่งก็ได้ศูนย์เหมือนเดิม อ่ะพอมาอยู่ในรูปนี้แล้วเนี่ย การทำขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้อง เลือกบนเส้นจำนวน จริงๆเราสามารถลากเส้นจำนวนทำได้เลย แต่ว่าอันนี้เราจะทำให้ตัวส่วนเนี่ยหายไปก่อน ตัวส่วนของเรามันเป็น หก เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เราสามารถทำให้หายไปโดยการคูณเข้าด้วยจำนวนจริงทั้งสองข้าง แต่จำนวนจริงที่จะคูณเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงอะ x มันเป็นตัวแปร ใช่ไหมคะ อยากได้ตัวที่เป็นบวกเท่านั้นที่คูณเข้า เพราะฉะนั้นเราก็จะคูณเข้าด้วย หก แล้วก็ x กำลังสอง ตัวนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นบวกแน่นอน เพราะว่า x ยกกำลังสอง คูณด้วย x ลบสิบสอง ส่วนด้วย หก เอ็กซ์ นั่นเอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ คูณกับอะไรคะ คูณกับ หก เอ็กซ์ กำลังสอง นี่คูณเข้าทั้งสองข้าง คูณเข้าทั้งสองข้าง ตัวนี้เป็นบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายอสมการก็เลยไม่กลับข้างนะคะ คงเดิม หน้าตาคงเดิม ที่เราไม่คูณ x เพราะว่าเราไม่รู้ว่า x เป็นตัวบวกหรือตัวลบ เหมือนที่เราพูดไปตอนต้นของข้อนี้นะ ว่าถ้าเราไม่รู้ว่า x เป็นตัวบวกหรือตัวลบ เราไม่รู้ว่าจะต้องกลับเครื่องหมายอสมการจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าเท่ากับหรือเปล่า นั่นเอง โอเค เราก็ทำต่อเลย ตัดทอนกันให้เสร็จเรียบร้อย ตัดทอนกันแล้วเราพบว่าตรงนี้หายไป ตรงนี้หายไป มันก็จะเหลือแค่ อสมการของเราจะเป็น x คูณด้วย x ลบสิบสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ทีนี้มันมีการตัดทอนที่ตัวที่เป็นส่วนหายไป ทำให้เราต้องบอกด้วยว่า กรณีที่มันจะหาค่าได้เนี่ย ตัวส่วนของเรามันจะต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ ก็คือ x ของเราจะต้องไม่เป็นศูนย์นะ ตัว x ของเราที่เคยเป็นตัวส่วนตัวนี้มันถูกตัดหายไปนี่มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีให้ดูฝั่งนี้เลย ถ้าฝั่งนี้ไม่เห็นเลย เราเห็นแต่แค่นี้เราจะไม่รู้ว่า x ของเราห้ามเป็นศูนย์ เราต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นด้วยก็ได้นี่ อันนี้ x ของเราเป็นตัวส่วน ตัวส่วนจะต้องห้ามเป็นศูนย์ นั่นเอง พอได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ตัวส่วน ตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ลากเส้นจำนวนได้เลย ลากเส้นจำนวน ใส่ค่าวิกฤตของเรา ค่าวิกฤตของเรามีเลขอะไรบ้าง ก็คือ ศูนย์ กับ สิบสอง เส้นจำนวนถูกแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงขวามือสุดก็เป็นบวก ลบ แล้วก็บวกตามลำดับได้เลย หน้าตาอย่างนี้ คำตอบของอสมการ ต้องการคูณกัน สองก้อนนี้คูณกันน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือช่วงลบ ช่วงลบที่เป็นช่วงปิดด้วย แต่ในที่นี้ x ของเขาบังคับมาว่า x ต้องไม่เท่ากับศูนย์ ไม่เท่ากับศูนย์ก็จะเป็นเปิดที่ศูนย์ไว้ อีกตัวหนึ่งเป็นปิด เพราะมีเท่ากับน้อยกว่าก็ช่วงลบ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบของอสมการ คือเปิด ศูนย์ ถึงปิด สิบสอง ข้อควรระวังของเราตรงนี้ก็มีอยู่ว่าห้ามคูณไขว้ อันที่หนึ่งห้ามคูณไขว้ สอง เวลาคูณเข้าด้วยตัวส่วนจะต้องคูณด้วยตัวที่เป็นบวกเท่านั้นก็คือจะยกกำลังสองทั้งสองข้าง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับเครื่องหมายอสมการ กลับหรือไม่กลับไม่รู้ถ้าเราคูณด้วยตัวธรรมดานะคะ ถ้าคูณด้วยบวกเนี่ยเรารู้แน่นอนว่าไม่ต้องกลับ แล้วก็สามก็คือตัวส่วนจะต้องเอาตัวส่วนมาไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เวลาตอบก็อย่าลืมว่าตัวส่วนของเราจะต้องเปิดไว้เสมอนั่นเองอลองดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สอง จงหาเซตคำตอบของ x ลบสาม ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง น้อยกว่าห้า เช่นเดียวกันตัวนี้ก็ห้ามคูณไขว้คูณไม่ได้ เวลาเราทำเราก็จะทำได้กรณีคือย้ายมาให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะคะ ย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์เลย x บวกหนึ่ง น้อยกว่าห้า ย้ายมาก็จะเป็น x ลบสาม ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง ลบห้า น้อยกว่าศูนย์ หน้าตาแบบนี้เราถึงจะมาจัดรูปนะคะ จัดรูปของเราก็จะเป็น x ลบสาม ลบด้วยห้า คูณด้วย x บวกหนึ่ง ส่วนทั้งหมดด้วย x บวกหนึ่ง น้อยกว่าศูนย์ จัดรูปต่อบวกลบคูณหารให้เสร็จเรียบร้อย มันก็จะออกมาเป็น x ลบสาม ลบ ห้า x ลบห้า ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง น้อยกว่าศูนย์ ตัวนี้จะเหลือลบ สี่ x ลบแปด ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง น้อยกว่าศูนย์ เช่นเดียวกัน สัมประสิทธิ์หน้าของก้อนตัวบนเนี่ยที่เป็นดีกรีหนึ่งเนี่ยมันเป็นลบ เพราะนั้นเราทำให้เป็นบวกซะ ทำให้เป็นบวกตัวง่ายๆก็คือคูณดึงตัวร่วมมากัน มันก็จะเป็นลบสี่ ดึงลบสี่ออกเหลืออะไรบ้าง เหลือ x บวกสอง ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง น้อยกว่าศูนย์ นี่เครื่องหมายครูยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าครูแค่ดึงตัวร่วม ยังไม่ได้ย้ายไปหาร นั้นครูย้ายไปหารก็จะเหลือแค่ x บวกสอง ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง น้อยกว่าเปลี่ยนเป็นมากกว่า มากกว่าศูนย์ ศูนย์หารด้วยลบสี่ก็ได้ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือทำให้ตัวส่วนหายไป ทำให้ตัวส่วนหายไปโดยการเอาตัวส่วนนี่แหละมาคูณเข้า แต่ตัวส่วนของเราจะต้องเป็นค่าบวก ก็เอาตัวส่วนที่ยกกำลังสองมาคูณเข้า มันก็จะอยู่ในรูปของ x บวกสอง ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง มากกว่าศูนย์ แล้วก็คูณเข้าด้วยตัวส่วนที่เป็นบวกทั้งสองข้างซะ ก็เป็น x บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณเข้าตัดทอนตัดออกปุ๊บมีสองวงเล็บนี่ตัดออก อันนี้คูณเข้ากลายเป็นศูนย์ก็จะเหลือแค่ x บวกหนึ่งคูณด้วย x บวกสอง มากกว่าศูนย์ อย่าลืมบรรทัดนี้คือสำคัญก็คืออย่าลืมว่าตัวส่วนเราหายไปแล้ว เราไม่มีตัวส่วนที่เราเห็นแล้ว เราต้องบอกเขาด้วยว่าเคยมีตัวส่วนนะ ซึ่งตัวส่วนนั้นนะคือ x บวกหนึ่ง ตัวส่วนจะต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์ในที่นี้ก็หมายถึง x บวกหนึ่ง คูณด้วย x บวกสอง มากกว่าศูนย์ เมื่อ x ไม่เท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง พอได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะลากเส้นจำนวนแล้วก็หาคำตอบได้เลย เราก็ทำการลากเส้นจำนวน ค่าวิกฤตของข้อนี้คืออะไร ค่าวิกฤตของข้อนี้ก็คือมีลบหนึ่งกับลบสอง เรียงลำดับบนเส้นจำนวนให้ถูกต้องนะ มีสามช่วงเหมือนเดิมเลย เพราะนั้นค่าบนเส้นจำนวน ขวามือสุดก็จะเป็นบวก ค่าบวก ลบ แล้วก็บวก ที่เราลงแบบนี้ได้เลยเนื่องจากว่าสัมประสิทธิ์ของแต่ละวงเล็บหน้าตาตัวนี้เป็นหนึ่งทั้งหมด เราก็เลยลงขวามือสุดเป็นบวก ลบบวกสลับกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งตีตารางแล้ว อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า x เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็ต้องเปิดที่ลบหนึ่ง เปิดไว้ก่อน เปิดที่ไว้ก่อนเลยก็ได้ เพื่อจะได้ไม่ลืมนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ค่อยไปดูเครื่องหมายสมการอีกทีหนึ่งว่าสองตัวคูณกันมากกว่าศูนย์ มากกว่าศูนย์ก็แสดงว่าเปิดเหมือนกัน ไม่มีเท่ากับก็เปิดด้วย ทีนี้เปิดทั้งคู่แล้วยังไง คูณกันมากกว่าศูนย์ มากกว่าศูนย์ก็คือช่วงบวก ก็ไปในทิศทางบวก ง่ายไหม เซตคำตอบของเราก็คือ เปิดลบ infinity ถึง เปิดลบสอง union กับเปิดลบหนึ่งไป infinity ง่ายไหมคะนักเรียน โอเค สามข้อมาแล้วก็คือวิธีการทำยังคงเหมือนเดิมอยู่ก็คือแก้อสมการตามปกติโดยที่ย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ แล้วก็ทำสัมประสิทธิ์ให้เป็นบวกซะ เสร็จเรียบร้อยตัวส่วนก็จะต้องคูณเข้าด้วยตัวที่เป็นบวกเพื่อตัดส่วนหายไปมันก็จะกลายมาเป็นอสมการดีกรีสองดีกรีสูงกว่าสองธรรมดาแล้วก็ลงเส้นจำนวน ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนการแก้อสมการดีกรีสูงกว่าสองตามปกติ นะคะ ลองดูตัวอย่างที่สามอีกสักข้อหนึ่งทบทวนไปเรื่อยๆ วิธีการทำทำซ้ำๆหลายๆรอบลักษณะแบบนี้เราก็จะคล่อง นะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมก็คือ ย้ายข้าง ให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์จากที่เป็นสองลบส่วน x มากกว่าเท่ากับห้าส่วนด้วย x ลบหนึ่งของเราก็ย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ สองส่วน x ลบด้วยห้าส่วนด้วย x ลบหนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แล้วก็จับคูณไขว้เลยกลายเป็นสองคูณด้วย x ลบหนึ่ง ลบด้วยห้าคูณด้วย x ส่วนด้วยสองตัวคูณกันตัวส่วนคูณกัน มันก็จะกลายเป็น x คูณด้วย x ลบหนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ จัดรูปให้เรียบร้อยจะเป็น สอง x ลบสอง ลบ ห้า x ส่วนด้วย x คูณกับ x ลบหนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ ออกมาก็จะเป็น เท่าไหร่คะคำนวณออกมาแล้ว ได้เป็นลบสาม x ลบสอง ส่วนด้วย x คูณด้วย x ลบหนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ อันนี้นักเรียนไม่ต้องคูณตัวส่วนเข้านะคะ เพราะว่า คูณเข้าไปเราก็ต้องจับแยกตัวประกอบอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้เราไม่ต้องคูณกระจายเข้า เราก็ทำเหมือนเดิมดึงตัวร่วมดึงลบหนึ่งออกอย่างเดียวพอ ก็จะเหลือ สาม x บวกสอง ส่วนด้วย x คูณด้วย x ลบหนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เป็น สาม x บวกสอง ย้ายข้างให้เรียบร้อย ย้ายข้างลบหนึ่งไป x คูณด้วย x ลบหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ อ่ะ พอหน้าตามาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถึงขั้นตอนที่จะต้องทำให้ตัวส่วนหายไป เราก็ย้ำอีกทีนึงนะ ตัวส่วนหายไปเราก็จะคูณด้วยตัวส่วนที่เป็นบวก นะคะ คูณเข้าทั้งสองข้าง ในที่นี้ตัวส่วนของเราเป็น x คูณด้วย x ลบหนึ่ง นักเรียนไม่ต้องคูณกระจายเข้านะ เราก็จะคูณของเขาเข้าด้วยเป็น x กำลังสอง กับ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง เอาสองวงเล็บเนี่ยมายกกำลังสองทั้งหมดเลย แล้วก็คูณกับ สาม x บวกสอง ส่วนด้วย x คูณกับ x ลบหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ เพราะว่า เวลาคูณกับศูนย์มันก็จะหมดไปอยู่ดี อ่ะ พอคูณเสร็จเรียบร้อยออกมาในรูปไหน ตัดทอน ตัดปุ๊บปุ๊บ ตัวนี้ก็จะหายไปหนึ่งวงเล็บนี่ก็จะหายหมดเลย นะคะ สรุปออกมามันก็จะได้อยู่ในรูปของ x คูณด้วย x ลบหนึ่ง คูณด้วย สาม x บวกสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง โอเคไหม ลืมอะไรไหม อ่า สิ่งที่เราห้ามลืมเลย ดอกจันไว้เลย ห้ามลืมเด็ดขาด ห้ามลืมอะไร ห้ามลืมว่ากรณีที่เรามาคูณแล้วตัวส่วนเราหายไป ตัวส่วนเราหายไปเราต้องบอกเงื่อนไขเขาด้วยว่า ตัวส่วนของเราเคยมี x คูณด้วย x ลบหนึ่ง แสดงว่า x ของเราห้ามเป็น ศูนย์ แล้วก็ x ลบหนึ่ง ของเราก็ต้องห้ามเป็น ศูนย์ เช่นเดียวกัน เราก็จะได้ออกมาเหลือแค่ x คูณด้วย x ลบหนึ่ง คูณกับ สาม x บวกสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์ และหนึ่ง นั่นเอง พอในที่นี้เราก็ลากเส้นจำนวน แล้วก็ใส่ค่าวิกฤตได้เลย เส้นจำนวนและค่าวิกฤตของเรา ค่าวิกฤตของเรามี ลบสองส่วนสาม มีศูนย์ แล้วก็มีหนึ่ง เราเห็นแล้วว่าตัวส่วนของเราเนี่ย มันห้ามเป็นศูนย์ เพราะนั้น x ของเราห้ามเป็นศูนย์กับหนึ่ง เราเปิดไว้ก่อนเลย เปิดไว้ให้เขาก่อนเลย ช่วงนี้ปุ๊บจะได้ไม่ลืม ไม่งั้นเราทำแล้วเราหลงได้ เราก็เปิดไว้ให้เขาก่อนเลย เสร็จเรียบร้อยเราค่อยมาดูว่าต้องการอะไร ต้องการคูณกันแล้วได้น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นช่วงที่เหลือมันจะต้องเป็นทึบ ตัวที่เหลือเป็นทึบ เหลือตัวเดียว น้อยกว่าศูนย์เป็นช่วงลบ อ้าว เรายังไม่ได้เขียนช่วงเลย เราก็ต้องเขียนก่อน ขวามือสุดเป็น บวก ลบ บวก แล้วก็ลบ น้อยกว่า หรือเท่ากับศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็คือน้อยกว่าเป็นช่วงลบนั่นเอง ตัวนี้เราก็จะได้ช่วงลบนะคะ ดังนั้นเซตคำตอบของเราคืออะไร เซตคำตอบก็คือแบ่งเป็นช่วงเปิดลบ infinity ถึงปิดลบสองส่วนสาม ยูเนียนกับเปิดศูนย์ไปเปิดหนึ่งนะคะ ง่ายไหม เวลาเราพิจารณาเนี่ย นักเรียนก็ต้องดูนะ ย้อนกลับไปที่ตัวโจทย์ เราจะเห็นว่าตัวโจทย์เนี่ย ส่วนเป็น x กับ x ลบหนึ่ง แสดงว่าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ x คำตอบของเราก็ห้ามเป็นศูนย์กับหนึ่ง แล้วนี่ไม่ได้เป็นศูนย์กับเป็นหนึ่ง เปิดไว้ทั้งสองข้าง แต่เป็นตัวเลขที่อยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนี่ได้ การทำก็ทำลักษณะเดียวคล้ายๆกันกับแก้อสมการดีกรีสองหรือว่าดีกรีที่มากกว่าสองนั่นเองนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย จริงๆแล้วนักเรียนสามารถจบที่บรรทัดนี้ได้ถ้าเป็นข้อสอบช้อยนะ จบที่บรรทัดนี้ได้ก็คือไม่ต้องมาคูณเพิ่มแล้ว เราก็ใช้ค่าวิกฤตจากตัวนี้ได้เลยคือศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ลบสองส่วนสามลงเส้นจำนวน ใส่บวกลบบวกแล้วก็เครื่องหมาย ได้ลบ ได้ค่าได้ช่วงที่เป็นลบเนี่ยตามเครื่องหมายน้อยกว่าตัวนี้ได้เลย แต่ว่าตัวส่วนของเราก็ใส่ไว้ว่าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ก็ช่วงเปิดไว้ อันนี้ก็คือใช้สำหรับทำข้อสอบช้อยได้เลยนะคะ ใช้ตัวนี้มาตอบกัน แต่ถ้าวิธีทำก็ทำให้ดูหน่อยว่าหน้าตาจริงๆแล้วมันออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ